เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO U3 ให้จอ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate 90Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 800U กล้องหลังคู่ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO U3 ให้จอ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate 90Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 800U กล้องหลังคู่ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO U3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ iQOO U3 เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางตระกูล U Series ที่รองรับ 5G ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายครับ โดยมีขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 164.2 คูณ 75.4 คูณ 8.4 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 185.5 กรัม หน้าจอแสดงผล IPS LCD ดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 มีสัดส่วนการแสดงผลต่อตัวเครื่องอยู่ที่ 84.4% ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 800U 5G ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตร แบบ Octa-Core ความเร็ว 2.4 GHz ส่วน GPU เป็น Mali G57 MC3 มีแรมให้เลือก 6 GB กับ 8 GB ส่วน ROM ให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย iQOO UI 1.0 ให้กล้องหลังคู่ Dual Camera พร้อมไฟแฟลช LED มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.8 พร้อมระบบ PDAF กล้องตัวที่2เป็น Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับ 2 ซิมการ์ด รองรับ 4G และ 5G ทั้งแบบ SA และ NSA มี Wi-Fi Dual Band Wi-Fi Direct Hotspot มีบลูทูธ 5.1 มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C 2.0 และ USB on the go ครับ มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วย มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Black และ Blue Ice Gradient ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน iQOO U3 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 6 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,498 หยวน หรือประมาณ 6,900 บาท รุ่นแรม 8 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,698 หยวน หรือประมาณ 7,800 บาทครับ